ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะจากสกตบุรีรัมย์นะคะโปรโมชั่นพิเศษวันนี้จะ
ยืนต่อไป โครงการในวันนี้ได้และการตลาดสำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ธนาคารออมสินเพื่อ การเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในลำดับถัดไป ขอเรียนเชิญค่ะ
พี่น้องประธานกลุ่มเจ้าของวิสาหกิจชุมชน ที่ครับจาก การกล่าวรายงานของท่านคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ด้วย การสร้างและพัฒนาศักยภาพด้านการผลิตขยายโอกาสทางธุรกิจ โดยทีมวิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในทุกภาคส่วนได้ทางธุรกิจหรือว่าประกอบการค้าขายของท่านให้ถูกต้องเป็นไปตามข้อคนบุรีรัมย์ของเราก็มีบูธจำหน่ายไม่ต่ำกว่าสามสิบบูธในระยะเวลา ยี่สิบเก้า วันอาจจะจัดจัดเป็นอีเวนต์ขนาดใหญ่คือเพิ่มพื้นที่
วันนี้ถือเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ คณะคบจนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณโดยพร้อมกันในส่วนของการตัดช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งสี่ สาม สอง หนึ่งของเรานะครับเป็นประจำครับที่ทุกครั้งนะฮะกลุ่มนะครับก็จะมีการนำผลิตภัณฑ์นะครับมา อย่าลืมนะครับท่านใดที่ถ่ายภาพแล้วเช็คอินนะครับสามารถแลกของที่ระลึกนะฮะกับบูธ ชุมชนบ้านสายยาวครับซึ่งถือว่าเป็นชุมชนที่มีชุมชนที่มีชื่อยาวที่สุดนะฮะและถนนยาวที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะท่านนำคณะนะครับเดินเที่ยวชมตลาดประชารัฐของเรานะครับซึ่งวันนี้ถือว่ามีเวลาในการช้อปปิ้งนะครับตลาดของเราด้วยนะครับนาทีทองของเราเปิดแล้วนะครับสามารถใช้คูปองส่วนลดได้เลยนะครับนะที่ร้านค้าของเราทุกๆร้านได้เลยนะครับ
ฟ้านะคะแล้วก็ผักจากบ้านโนนสวรรค์นะคะ
ใช่แล้ว
ผ้าก็แจกคูปองนะคะ
ครับผม
ท่านไหนนะคะที่นิยมการตกผ้านะคะ
ครับอย่าลืมนะครับในวันนี้นะฮะสำหรับท่านที่อยู่ในงานนะครับเมื่อท่านทำคูปองส่วนลดห้าสิบบาทนะครับให้กับทุกท่านด้วยเมื่อ ช็อปสินค้าของเรานะครับโอ้ตอนนี้คูปองของ
พี่น้องเกษตรกร พี่น้องกลุ่มวิสาหกิจ และพี่น้องผลิตภัณฑ์ชุมชน อย่างเช่นที่นี่ครับเรียกว่า ตลาดนัดสีเขียว ตลาดตลาดนัดร่มเขียววิถีชุมชน ซึ่งทางธกสจังหวัดใช้อาคารที่สวยงามแห่งนี้นะครับ เปิดพื้นที่ให้กับกลุ่มพี่น้องวิสาหกิจ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ กระตุ้นเศรษฐกิจไปถึงระดับรากรากหญ้า เพราะพี่น้อง กำลังการผลิตมีและผลิตได้คุณภาพ แต่ว่าโอกาสที่จะหาทำเลในการที่จะนำเสนอสินค้าให้ถึงลูกค้าเนี่ยก็มีข้อจำกัด เพราะฉะนั้นหลายๆส่วนราชการที่มีพื้นที่และก็อยู่ในย่านของชุมชน อย่างเช่นที่นี่ครับอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอยู่ศูนย์กลางของเมือง แล้วก็เป็นทำเลที่ดีมาก ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ตึกเจ้าของกิจ อาคารก็คือทาง ธกสจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่เปิดตลาดนัดขึ้นมา ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรอย่างน้อย ห้าหกสิบ ผู้ประกอบการหรือ ห้าหกสิบ กลุ่มวิสาหกิจที่จะหมุนเวียนกันมาขายที่นี่มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ พี่น้องที่มาท่องเที่ยวบุรีรัมย์ก็จะได้เลือกสินสินค้าที่มาจากชาวบ้านโดยตรง ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางแถมยังเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพแล้วก็หลากหลายท่านก็ได้สัมผัสวิถีชีวิต ความเป็นอยู่การกินอยู่สินค้าที่ดีจากพื้นที่ ก็ทำให้ ชาวบุรีรัมย์ของเราเปิดพื้นที่ในหลายๆจุด ที่จะตอบสนองผู้มาท่องเที่ยว แล้วก็ทำให้ชาวบุรีรัมย์ของเราเนี่ย เรียกว่ามีความมั่งคั่ง มีความสุข แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างสมัครสมานสามัคคีต่อไปอย่างมั่นคงครับ